เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมตะวัน Channel เทสทูนะครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเกม One Piece Treasure สุ่มกาชาเกม One Piece Treasure Cruise นะครับก็สามารถ add ผมมาในเกมได้ผมชื่อว่าตะวันตัวปลอมนะครับตอนนี้คือแบบผมน่าจะทำคลิปเกมนี้อีกยาวเลยนะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง ตะวัน Channel เทส X3 กันด้วยเป็นช่องสำรองนะครับก่อนนะผมจะไปสุ่มกัญชาและยาเสพติดนะครับไปสุ่มตู้ฟรีกันตู้นี้นะครับก็มันมีตัวที่อยากได้ไปดูกันว่าจะได้อะไรกันนะครับก็เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตู้ฟรีมีกี่ตู้ที่บอกเลยว่าใครอยากจะมาเล่น One Piece Treasure Cruise เนี่ยแนะนำให้มาเล่นรีบเล่นตอนนี้เลยคือแจกหนักแจกจริงด้วยนะครับแจกทั้งตัวละครสุดเทพในตู้กาชาลิบยาลับนะครับแล้วก็ที่สองนี่มีกี่ตู้ที่เราจะได้ตัวละครฟรีนะครับต้องได้กี่รอบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ ได้ถึง4รอบก็ ตัวเราจะได้ตัวละครมาเสริมกองทัพตั้ง40กว่าตัว นะครับก็พร้อมกันแล้วก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ ไปดูกันนะครับแบบมีแต่ตัวเด็บๆทั้งนั้นน่ะไม่ใช่ตัวกากๆอ่ะตัวใหม่ๆตัวเมตงเมตามาแจกฟรีให้ท่านผู้ชมได้ เล่นกันโอ้ยได้แต่เกลือโอ้จบละ ใบแดงแม่งไม่ออกเลยเอ้ยออกใบหนึ่งโอเคใบแดงออกเราต้องการมีแต่ออกแต่ใบเหลืองไอ้หำ ไอ้ตัวนี้ดีอยู่อันนี้ตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่ใช้ได้อยู่ เป้าหมายของผมในวันนี้ที่อยากได้จริงก็เป็นพวกแชงคูดล่างฮาโลวีนหรือไม่ก็โรเจอร์นะโรเจอร์เฮ้ยแชงคูดฮาโลวีนออก ว้าวว้าวว้าวก็ดีอยู่นะก็ดีอยู่นะแชงคูดฮาโลวีนออกก็ดีอยู่นะ พูดไม่ทันขาดคำแม่งกูได้ละสุดยอดไปเลย นะครับก็เดี๋ยวต้องมีใบอีกใบหนึ่งให้ผมลุ้นนะดีดีผมอยากได้อยู่พอดีเลยแชงคูดฮาโลวีนไม่ใช่เพราะอะไรนะมันเท่แต่ว่ามันก็ติด tier อันดับที่ถือว่าใช้ได้นะติดอันดับ A หรือติด tier A นะแต่จำไม่ผิดก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะมันไม่ได้แย่เลย A หรือ B อะไรสองอย่าง ไปครับได้อะไรครับตู้นี้ได้ตัวไอ้ตัวนี้ได้หลายรอบแล้วอันนี้ชิราโฮชิกับไอหมาเนี่ย ได้บ่อยแล้วไหมคือหลอนแล้วนะไอหมานี่เนี่ยแม่งได้บ่อยเกินเกินเหตุเกินหน้าเกินตาไปแล้วนะเจ้าหมาน้อย โอ้โห ถือว่าดีอยู่ไปเบอร์อีกตู้หนึ่งต้องออกบ้างแล้วน้องกุติน้องกุติน้องกุติผมอยากได้น้องกุติบ้างอะน้องกุติต้องออกแล้วมั้งเบิดไปอีกหนึ่งราวครับไปอีกหนึ่งราวกันเลยตอนนี้ก็มีฉากลูฟี่โอ้ลูฟี่ตัวเดียวไอ้ห่าและแบบนี้แม่งก็เกิดอุ้ยใบแดงออก แต่ก็น่าจะเกลือเหมือนเดิมออกแค่ใบเดียวจบละ ไม่ออกมาแบบไม่ให้ได้ลุ้นกันเลยอ่ะเศร้านะทุกคน อันนี้ตัวกาย ไม่ควรจะแตกต่อไป ความจริงผมสุ่มไปแล้วรอบนึงนะถ่ายคลิปไปแล้วแต่มันเป็นคลิปที่ผมไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้ผมก็เลยลบทิ้งมันเป็นคลิปที่ผมสุ่มได้ แต่ตัวนั้นอะมันชื่ออะไรแล้วนะลูกไคโดอะ ยามาเตะนะยามาโตะนั่นแหละนะผมสุ่มได้ยามาโตะนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวดีก็จริงเป็นตัว pick up แต่ผม คือใจมันไม่ชอบอะเข้าใจไหมทุกคนผมก็เลย ไม่เอาก็เลยลบ ID นั่นทิ้งนะครับก็คือ ถึงมันจะเป็นแบบตัวที่ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ผม ไม่ชอบไง ก็แบบลบทิ้งแม่งเลยก็เลยรีดีใหม่นะครับ หวังที่จะเอาตัวที่ดีกว่าเดิม ในใจลึกๆก็อยากได้โรเจอร์อยู่นิดนึงแต่ช่างพูดมาแบบนี้ก็ดีเพราะว่าความเท่ยัง โรเจอร์สำหรับผมนะมันเท่สู้ตัวพวกนี้ไม่ได้หรอก ไปเปิดไปต่ออีกที่นึงครับอีกราวนึงไปว่าจะได้อะไรสปิปสกุกเก็บปริกอะไรกิ๊กกุ๊กกิ๊บนะครับตอนนี้ดาวเหนือนะครับยิงไปก็มีลูฟี่นะครับลูฟี่มาแล้วก็กลายเป็นดีโอคอบา บูมบูมบูมกันเลยทีเดียวอันนี้น่าจะรู้สึกการันตีทุกใบนะนี่เป็นใบการันตีทุกใบนะโคตรเทพแอนิเมชันโคตร no one no god อยู่ประเทศเนปาล ไม่ใช่ละคุณละเจ้า มาดูกันว่าผมจะเกลือโอ้ยแม่งเกลือเกิน เกลือเกินไปนะพี่บ่าว เกลือเกินไปนี่พี่บ่าวนี่ได้อะไรครับได้อะไรครับได้ตัวอะไร มีฮอกไอ้ มึงออกมาทำไม ไม่ต้องออกก็ได้ตัวไก่โอ้อันนี้ได้เลยได้อยู่นะตัวเบดใช่ปะ เบดน่าจะได้อยู่ อันนี้พ่อร่างเก่าหรือเปล่าวะ น่าจะร่างเก่าน่าจะใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้อีกแล้วแต่ละตัว สรรหาจริงๆครับ แชงกลุ่มเฮ้ยแชงกลุ่มโหดแชงกลุ่มใช่ป่ะแชงกลุ่มโหดแชงกลุ่มโหดถ้าแชงกลุ่มผมจำไม่ผิดนะโคตรเทพเลยอ่ะแชงโอ้ยอาลองกลุ่มเฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เฮ้ยผมเริ่มเห็นแววแล้วว่ะ เฮียแววเกลือสิครับรออะไร เปิดไปคิดซารุร่างเก่า ตัวพระเจ้ากลางนะครับ แรรี่ร่างแก่ ร่างเก่า มาโก้ร่างนี้ใช้ได้อยู่เห็นเพื่อนผมใช้อยู่ เปิดไปหนึ่งลาวขอดีๆสักโบมบัมซัมเบ้ได้ไหมขอโบมบัมซัมเบ้หนวดดำทีดออกโคตรดี เย้ ในที่สุดผมก็ได้บูมบัมซัมเบ้สักตู้หนึ่งนะครับบูมบัมซัมเบ้ โอ้โหมันดีเกินไปอ่ะมันดีเกินคำบรรยายอ่ะสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยอันนี้ได้เป็นรหัสหลักของผมแน่นอนนะครับผมจะปั้นรหัสนี้เลยผมสัญญา และผมจะปั้นจริงๆแล้วก็ไม่ลบรหัสนี้ทิ้ง ก็เรายังสุ่มได้ฟรีแค่รอบเดียวนะครับก็จากนั้นก็น่าจะล็อกนะโดนตู้ล็อก โดนไปอ่ะโดนตู้ล็อกเดี๋ยวมันก็ล็อกเชื่อผม รอบที่แล้วแม่งสุ่มได้แต่สีทองสีทอง มิ่งมีแต่ทองอย่างเดียวเลยแม่ง โคตรเศร้าแม่งมีแต่ทองตอนนี้ต้องมีใบแดงบ้างแล้วใบแดงคิงคองคอบบ้าออกมาแบบนี้ใบแดงใบหนึ่งใบสวยๆซัมบัมเบิ่มบัมซัมเบ้นะครับตอนนี้ไม่มีใบแดงเลยอะฮะ ก็คือว่าใบแดงใบเดียวนะน่าจะรอบนี้น่าจะใบเดียว ได้เป็นขี้หาขี้เกลืออีหาตำปรีนะครับแล้วก็ใบแดงหนึ่งใบเป็นตัวของอาคาซุจิ ไม่ต้องออกมาคราวหลัง อันนี้ก็ไม่ได้เป็นขี้หาขี้เกลือ ขี้เกลือครับอย่าไปเปิดสุ่ม อันนี้ก็ได้มาจาก The Movie Film Go นะชื่ออะไรก็ไม่รู้อันนี้เป็นเฮ้ยอันนี้เป็นนิโคลวิ่งล่างบิกินี่นะครับ แล้วก็อันนี้จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของ จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของ คิคุโนโจนะครับใช่ปะคิคุโนอันนี้แช้งกลุ่มอันนี้เอ้ยใบแดงออกใบแดงออกมีลุ้นใบแดงยังมีหวังใบแดงยังมีหวัง โอ้บูอายล่างบิกินี่เขาสุดยอดไปเลยเฮือเฮือ สุดยอดไปเลยบูอายล่างบิกินี่สุดเซ็กซี่นะครับ สาวๆนี่ดูว่าบิ๊กจะสวยไม่กันดี ไปนะครับจะส่งเป็นตู้ของตู้นี้กันเลยนะครับไปลุ้นกัน ว่าผมจะได้บุ้มบัมซัมเบ้แบบไหนกันนะฮะ เปิดไป ยิงไปพี่บูมบัมซัมเบ้มีแอนิเมชันสุดเฟี้ยวนี่กัดเจ้าเรื่องแซงนี่ เฮ้ยใบแดงออก ใบแดงยังมีหวังใบแดงยังมีลุ้นใบสองใบแดงสองใบแดงโคตรจะมีหวังสองใบแดงโคตรจะมีหวังที่โรเจอร์จะแตกเพราะความคิดของผมอาจจะเป็นไปได้ที่ แม่ง ช่างกำหนดขาวแม่งตามหลอกหลอนกูทุกไอดีไอ้สัตว์ ผมจะตายแล้วทุกคน ถ้าผมตายก็ ฝากติดตามช่องสื่อสำรองผมด้วยนะครับไม่ใช่ คือแบบมันเอามันมาเป็นหลอกหลอนกูทุกไอดีอ่ะไอแชงกลุ่มไอแชงกับตรวจขาวเนี่ยเชื่อได้ว่าแม่งหาง่ายผมรีมา5-6ไอดีแม่งได้ทุกรอบ จนทำให้ผมรู้สึกว่ามันตัวธรรมดาแต่ที่มันก็ไม่ได้ธรรมดาแล้วก็เป็นตัวโหด ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปนั้นไปแล้วแชง vs หนวดขาวอะรู้สึกธรรมดามันก็แค่ตัวธรรมดา เปิดไปหนึ่งราวครับไปหนึ่งราวหนึ่งราวโอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันหลอกหลอนทุกไอดี มันแบบมันหลอกหลอนเกินผมเกินไปเว้ยอันนี้ที่อยู่ใช้ได้ใช้ได้อยู่ อันนี้ พี่เคหมดยุคไปตั้งนานแล้วไอ้แก่ อันนี้ใบทองครับไม่ต้องหวังใบทองไม่ต้องหวังยังไงแม่งก็เกลือไอ้เหี้ยบูออกมาทำไม อยากคือที่เราได้ก็ประมาณนี้นะก็ ถือว่า ใช้ได้อยู่แล้วกันก็แบบ ก็ผมสุ่มได้ของดีไปแล้วอ่ะ ก็เลยรู้สึกเฉยๆอะไรง่ะ ขอพื้นที่หญิงนิดนึงหยอกหยอก เดี๋ยวเปิดเป็นตู้ของตู้นี้ก่อนแล้วกันหวังรอโอนิกาชิเมะนะฮะ หวังรอโอนิกาชิมะนะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรผมไม่ใช่หวังอะไรขนาดนั้นยิ่งไปเป็นหนึ่งรีโบมบามซอมเบ้นะครับจังหวะลูฟี่จังหวะนี้ ตุ้มบอมคิงของคอบรานะครับ ไอ้เหี้ยเกลืออีกละต้องหาคำพูดมาปลอบใจตัวเอง ใครว่าผมเกลืออย่าลืมกดไลค์ใครว่าผมไม่เกลือก็อย่าลืมกดไลค์ ใบแดงมาหนึ่งใบเหมือนมาปลอบผมไม่หายร้องไห้ นี่มันร้องไห้กว่าเดิมแม่งนามีมาทำไมผมไม่อยากได้อะโอ้ ดูแต่ละตัวดิเหมือนเกมเล่นผมมาผมโดนเล่นว่ะทุกคน เกมแม่งเกินแม่งเล่นผมแล้วรับไม่ได้ ได้อะไรเนี่ยแต่ละตัว สุดยอดไปเลยฮะ สุดยอดความกล่าว แบบแม่งกาวจริงอะ <laughs> แม่งกาวเกินไป กาวเกินแต่ละตัวทุกคนดูดิแม่งออกให้ผมอะ แบบอยากให้ผมกินกาวอะไรเงี้ยออกแต่ละตัวสรรหาออกให้จริงๆขอใบแดงใบหนึ่งได้ไหม โอ้ใบทองโอ้ใบทองโอ้อยากได้ใบแดงฟังผิดปะเนี่ยออกใบทองหาพ่อง อยากได้ใบแดงอะผมอยากได้ใบแดง ไม่ใช่ใบทองคุณ GM คุณ GM ฟังผิดนะคุณ GM คุณ GM นี่หน้าทืบนี่หน้าทืบนี่ไม่ใช่ เดี๋ยวเปิดอีกรอบนึงราวนี้เป็นราวสุดท้ายละ ขอได้ของดีๆขอได้ของดีๆผมไม่อยากจะเกลือแล้วเฮ้ยมีแมวนำโชคมีแมวกวักนำโชคนะครับแมวมันกวักให้โชคเรานะครับทุกคนแมวมันกวักมานี่มานี่ฉันให้โชคโอ้เกลือ ให้โชคเกลือดิไม่ว่าแม่งให้โชคเกลือ แมวกวักให้โชคเกลือครับผมไม่มีหวังละไม่มีหวังและเพชรก็หมด นี่แหละความซวยที่แท้จริงฮะ น้อยไม่เป็นไร เราก็ได้มาแล้วนะครับอย่างน้อยก็ยังยิ้มได้อยู่ก็อย่างน้อยก็ได้มาแล้วถ้าราวนี้ไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสุ่มอีกราวนึงอีกราวนึงน่าจะเป็นราวสุดท้ายที่ผมได้สุ่มจริงเพราะเพชรแม่งหมด เพราะเพชรแม่งหมดอีกราวนึงน่าจะเป็นราวสุดท้ายนี้น่าจะยังไม่หมดทีนะ เฮ้ยใบแดงว่ะใบแดงยังมีหวังใบแดงยังมีหวังใบแดงยังมีหวัง เฮ้ยโซโลล่างคาบปากสกปรกไม่ใช่โซโลล่างคาบอาวุธโคตรเท่เหมือนคุณว่ะ ได้แต่ละตัวแม่งคุ้นๆเหมือนไอดีเก่าผมเลยได้แต่ตัวละครแบบแต่ละตัวมันเหมือนกับไอดีเก่าอีกอันดีผมหนึ่งผมของผมเลยที่มันอยู่บนแท็บเล็ต โอ้แต่ละตัวช่างบูมบ้ามซัมเบ้ตัวสุดท้ายของใบแดงปิดสวยๆได้ปะ อ๋อลืมไปโทษที ก็ได้อยู่อย่างน้อยแม่งก็ออกโซโลให้ผม ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้หยอกหยอก เปิดไปอีกที ขอเป็นแบบว่าตัวดีๆหน่อยก็แล้วกันนะ มีแมวกวักนำโชคแปลว่ายังมีโอกาสมีแมวกวักนำโชคแปลว่ายังมีโอกาสมีแอนิเมชันแบบนี้ถือว่าน่าจะได้มั้ง น่าจะได้นะตอนนี้กลายเป็นคิงคองคอร์บ้ากันแล้วโอ้ยใบแดงออกใบแดงออกมีแมวกวักนำโชค ใบแดงออกหนึ่งใบครับใบแดงออกหนึ่งใบเฮ้ยเรานี่มีโอกาสที่จะได้เป็นความหวังที่มีโอกาสจะได้สำหรับแมวกวักนะครับผมจังหวะนี้เปิดเป็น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 สะ กูอุตส่าห์คาดหวังกับมึง นี่ผมจะไม่คาดหวังอะไรเยอะ เศร้า เศร้า หลังจากจบคลิปนี้แล้วผมน่าจะต้องเลิกคาดหวังละ คาดหวังไปแม่งก็ไม่ได้อะไร ได้แต่ความเจ็บปวด รู้สึกเฉย รู้สึกเจ็บปวดกับความเกลือ เกลือ เกลือ เซโต้ต้นน่าจะดีอยู่ ผมไม่รู้ไม่เคยเล่น แต่เป็นตัว The Movie ได้เกลือ โอเคก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เกลือกันไป บิ๊กมัมได้อยู่มั้ง ไม่รู้อะเริ่มเสียอารมณ์นิดนึง เริ่มเสียอารมณ์นิดนึง ก็ได้อยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ยังเดี๋ยวผมค่อยตัดปิดคลิปนะครับ ก็นี่เป็นตัวละครคร่าวๆนะครับ ที่ผมได้ทำการสุ่มได้มานะ ก็เดี๋ยว ก็ใครที่ดูไม่ทันก็ skip ดูเอาเองกันได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบว่าบางตัวเลยนะครับ ว่าบางตัวที่ผมได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็มีตัวเยอะแยะมากมายสุดเท่และเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงกันเลยทีเดียวเชียว มีหนวดดำด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวที่มันเก่งใช่ไหมมันเก่งนะ บางตัวเทพๆก็ผมสุ่มได้มานะครับ ก็ดูแล้วสามารถบอกผมได้ว่า เฮ้ยพี่ตัวนี้แม่งเก่งนะ ตัวนี้แม่งเก่งอะไรพวกนี้ก็บอกผมมาได้นะ เพราะผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแค่คนที่ชอบในตัวเกมนี้อยากเล่นอยากสนับสนุนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็บอกได้เลยว่าน้องไอตัวนี้มันเก่งนะ อะไรประมาณนี้ก็แนะนำผมได้นะครับ ผมจะได้เป็นแนวทางในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ว่าผมควรจะทำออกมาอย่างไรอะไรอย่างไร ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดติดตามช่องรองตอนชนะ TX3 ด้วยนะบาย